เคยสงสัยไหมครับว่าความผิดพลาดทางเทคนิคเล็ก ๆ น้อยๆเนี่ยจะสามารถพลิกผลคดีที่มีมูลค่าสูงถึง ยี่สิบแปด ล้านบาทได้ยังไง วันนี้เราจะมาเจาะลึกคำพิพากษาจริง จากศาลฎีกาของไทย ที่จะแสดงให้เห็นเลยครับว่า รายละเอียดในกระบวนการยุติธรรมที่หลายคนมองข้ามเนี่ยบางทีมันก็สร้างผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ คำถามนี้แหละครับ คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดในวันนี้เลย มันไม่ใช่แค่เรื่องเงินเงินทองทองนะครับ แต่มันท้าทายหลักการของกระบวนการยุติธรรมเลยว่า เราควรจะยึดตามตัวบทกฎหมายแบบเป๊ะๆหรือว่าควรจะมองให้ลึกลงไปถึงเจตนาที่แท้จริงของคนที่กำลังต่อสู้คดีกันแน่ เดี๋ยวเราไปหาคำตอบพร้อม ๆ กันค่ะ อ้าวล่ะครับ และนี่ก็คือโรดแมพที่เราจะค่อยๆ เดินทางตามเรื่องนี้ไปทีละขั้น เหมือนดูหนังแนวสืบสวนสอบสวนเลยครับ เริ่มตั้งแต่ต้นตอของปัญหา ไปจนถึงจุดหักมุมที่เราคาดไม่ถึง และไปจบที่คำตัดสินสุดท้าย ที่จะกลายเป็นบรรทัดฐานที่สำคัญต่อไป โอเคครับ มาเริ่มกันที่จุดสตาร์ทของเรื่องราวทั้งหมดกันก่อนเลย ทุกคดีความเนี่ย มันมักจะมีเรื่องเล่าสองด้านเสมอเลยครับ แต่ในคดีนี้ต้องบอกว่ามุมมองของทั้งสองฝั่งนี่ มันต่างกันชนิดที่ว่าเหมือนหนังคนละม้วนเลย เรื่องของเรื่องก็คือ ฝั่งโจทก์เนี่ยเขาบอกว่าเรื่องมันง่ายมาก นี่คือสัญญาซื้อขายที่ดินธรรมดาธรรมดาเลย แต่จำเลยไม่ทำตามสัญญา ส่วนฝั่งจำเลยบอกว่า เฮ้ย ไม่ใช่ สัญญาที่เห็นน่ะ มันเป็นแค่ฉากบังหน้า ความจริงเบื้องหลังคือการกู้ยืมเงินต่างหาก และคำนี้แหละครับ นิติกรรมอำพราง คือ keyword ที่สำคัญที่สุดของคดีนี้เลย ข้อต่อสู้ทั้งหมดของฝั่งจำเลยเนี่ย เรียกได้ว่าแขวนอยู่บนคำคำนี้คำเดียวเลยครับ เอาล่ะครับ พอทั้งสองฝ่ายเล่าเรื่องในมุมของตัวเองจบไปแล้ว การต่อสู้ในยกแรกก็ถึงเวลาตัดสิน มาดูกันครับว่าศาลชั้นต้น ท่านจะเชื่อเรื่องเล่าของฝั่งไหน ผลก็คือโจทก์ชนะขาดลอยเลยครับในยกแรกศาลชั้นต้นสั่งให้จำเลยต้องย้ายออก แถมยังต้องจ่ายค่าเสียหายอีกต่างหาก แน่นอนว่าสำหรับจำเลยแล้ว เรื่องมันยังไม่จบแค่นี้แน่ ๆ ครับ การต่อสู้ต้องเดินหน้าต่อไปในชั้นอุทธรณ์ ภาพนี้ก็จะทำให้เห็นเส้นทางการต่อสู้ในระบบศาลของไทยนะครับ จากศาลชั้นต้นก็ต้องไปสู้กันต่อที่ศาลอุทธรณ์แต่จะบอกว่าจุดพีคของเรื่องนี้ทั้งหมดเนี่ยมันกำลังจะเกิดขึ้นใน step ต่อไปนี้แหละครับ แล้วเราก็เดินทางมาถึงจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดของคดีนี้ครับ มันไม่ใช่ประเด็นข้อกฎหมายที่ซับซ้อนอะไรเลย แต่เป็นเรื่องพื้นฐานมากๆ อย่างค่าธรรมเนียมศาลนี่แหละครับ ที่เหมือนจะเป็นแค่เรื่องทางเทคนิค แต่กลับสร้างแรงกระเพื่อมมหาศาลเลย คืออย่างนี้ครับ ตอนที่จำเลยจะยื่นอุทธรณ์เนี่ย มันมี สอง ประเด็นที่ต้องสู้ต่อ หนึ่ง คือสู้คดีเดิมที่ตัวเองโดนฟ้องให้ย้ายออก และ สอง คือสู้ในส่วนที่ตัวเองฟ้องแย้งกลับไป ว่าขอให้สัญญานั้นเป็นโมฆะ ทีนี้ตามกฎเนี่ย พอสู้ สอง ประเด็นก็ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมแยกกันเป็น สอง ก้อนครับ นี่คือยอดเต็มๆที่จำเลยต้องจ่ายเพื่อให้การอุทธรณ์มันสมบูรณ์ครับ ก็คือ สองแสน บาทสำหรับคดีหลัก และอีก สองแสน บาทสำหรับคดีในส่วนฟ้องแย้ง รวมเป็นเงินกลมๆเลยคือ สี่แสน บาท แต่เรื่องมันก็เกิดขึ้นตรงนี้แหละครับ เพราะจำเลยจ่ายค่าธรรมเนียมมาแค่ สองแสน บาทเท่านั้น หายไปครึ่งหนึ่งพอดีเป๊ะเลยครับ ซึ่งความผิดพลาดตรงนี้แหละครับ ที่กำลังจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ในชั้นศาลอุทธรณ์ ทีนี้พอจ่ายเงินมาไม่ครบ แล้วศาลอุทธรณ์จะว่ายังไงล่ะครับ จุดนี้แหละครับที่เรื่องราวมันเริ่มจะยุ่งเหยิงขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง คือศาลอุทธรณ์ก็ให้โอกาสนะครับ ท่านมีคำสั่งออกมาเลยว่าให้จำเลยไปจ่ายเงิน ส่วนที่ขาดอีก สองแสน บาทมาให้ครบนะ ให้เวลา สิบห้า วัน แต่สุดท้ายแล้วจำเลยก็ไม่ได้เอาเงินไปจ่ายตามคำสั่งครับ ซึ่งการไม่ทำตามคำสั่งศาลนี่แหละ ที่นำไปสู่คำตัดสินที่น่าเสียดายมากๆ ผลลัพธ์ในชั้นอุทธรณ์นี้น่าผิดหวังมากสำหรับฝั่งจำเลยครับศาลตีความว่าในเมื่อจ่ายเงินไม่ครบ ก็เท่ากับว่าจำเลยทิ้งอุทธรณ์ในคดีหลักไปเอง คดีก็เลยถูกปัดตกไปด้วยเหตุผลทางเทคนิคล้วนๆเลยครับ ที่สำคัญที่สุดคือไอ้ประเด็นนิติกรรมอำพรางที่เป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมดเนี่ยศาลไม่ได้พิจารณาเลยแม้แต่นิดเดียว เหมือนกับว่าประตูสู่ความยุติธรรมมันถูกปิดลงไปแล้วนะครับ และแล้วการต่อสู้ก็เดินทางมาถึงศาลสุดท้าย นั่นก็คือศาลฎีกา ซึ่งที่นี่แหละครับ คือความหวังสุดท้าย ที่ศาลจะไม่ได้มองแค่ตัวเอกสารหรือความถูกต้องตามรูปแบบเป๊ะๆ แต่จะมองทะลุลงไป เพื่อค้นหาเจตนาที่แท้จริงเบื้องหลัง นี่คือคำถามใหญ่ที่ศาลฎีกาต้องตอบให้ได้ครับว่า เงิน สองแสน บาทที่จ่ายมาเนี่ย ถึงมันจะไม่ครบตามยอดเต็มๆก็จริง แต่ควรจะตีความว่ามันเป็นการจ่ายสำหรับส่วนที่สำคัญที่สุดของคดีแล้วหรือเปล่า หรือว่าจะต้องยึดตามหลักการเป๊ะๆว่าจ่ายไม่ครบก็คือจบ เอาละครับ มาลองไล่เลียงวิธีคิดของศาลฎีกาไปพร้อมๆกันครับ ท่านมองแบบนี้ครับ หนึ่ง แก่นของการต่อสู้ทั้งหมดของจำเลยมีแค่เรื่องเดียวจริงๆ คือเรื่องนิติกรรมอำพราง สอง ประเด็นเดียวนี้เนี่ยมันถูกใช้เป็นทั้งโล่เพื่อป้องกันตัวในคดีหลัก แล้วก็เป็นเหมือนดาบที่ใช้ฟ้องแย้งกลับไป แต่สุดท้ายมันคือเรื่องเดียวกัน ดังนั้นศาลเลยตีความว่าเงิน สองแสน บาทที่จ่ายมา ก็น่าจะแสดงเจตนาว่าต้องการต่อสู้ในประเด็นหลักนี่แหละ ส่วนที่จ่ายไม่ครบ ก็ให้ถือว่าจำเลยแค่เลือกที่จะทิ้งอุทธรณ์ในส่วนของฟ้องแย้งไปก็พอ ไม่ได้แปลว่าทิ้งทั้งหมด และนี่คือประโยคสำคัญจากคำพิพากษาที่สรุปตรรกะทั้งหมดนี้ไว้อย่างชัดเจนเลยครับ เป็นการยืนยันเลยว่าศาลฎีกาเลือกที่จะมองไปที่เจตนาของผู้ต่อสู้คดี มากกว่าที่จะยึดติดกับรูปแบบที่อาจจะนำไปสู่ความไม่เป็นธรรมได้ และนี่คือบทสรุปสุดท้ายครับศาลฎีกาสั่งกลับคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์แล้วส่งคดีคืนกลับไปให้ศาลอุทธรณ์พิจารณาในเนื้อหาจริงๆกันใหม่ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าในที่สุดจำเลยก็จะได้โอกาสในการต่อสู้คดีอย่างเต็มที่อีกครั้ง และที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือศาลยังสั่งคืนเงินค่าธรรมเนียมที่จำเลยจ่ายเกินมาในชั้นฎีกาด้วย เป็นการตอกย้ำถึงความยุติธรรมอย่างแท้จริงเลยครับ สุดท้ายนี้ คดีนี้ก็ได้ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อนะครับว่า ในเส้นทางสู่ความยุติธรรมเนี่ย อะไรคือสิ่งที่สำคัญกว่ากัน ระหว่างการยึดมั่นในรูปแบบอย่างเคร่งครัดทุกกระเบียดนิ้ว กับการพยายามมองหาเจตนาที่แท้จริง เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมอย่างที่สุดคำตอบอาจจะไม่ได้มีเพียงหนึ่งเดียวก็ได้ครับ